หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
อ่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ HarborLand Central Rama เก้านะพ่อแบงค์มีเกมพิเศษมาครับนี่เกมที่หนึ่งนะครับ Roller Slide ครับสไลเดอร์ขวัญใจเด็กๆน้องไบร์ทได้เกมนี้ไปครับส่วนข้าวปั้นกับน้องบิงนี่ครับถือให้หน่อยครับนี่เราได้เกมนี้ครับ Wavy Slide สนุกเร้าใจกับสไลเดอร์ยักษ์สูงเก้าเมตร ส่วนน้องบิงอันนี้ของข้าวปั้นนะข้าวปั้นต้องไปเล่นอันนี้นะพ่อแบงค์จะจับเวลาถ้าใครเล่นได้ไวที่สุดกลับมาถึงเร็วที่สุดคนนั้นชนะโอเคไหมแต่ว่าห้ามวิ่งนะต้องเดินนะส่วนของน้องบิงครับเป็นแบบนี้ครับเป็นสไลเดอร์ภูเขาไฟเป็นแลนด์มาร์คของฮาร์เบอร์แลนด์น้องบิงไหวไหมไหวส่วนของพี่เบสจะยากหน่อยนะของพี่เบสเป็นสองอันนะเป็นสองอันที่หวาดเสียวครับของพี่เบสเป็นเด็กโตไงเป็นเด็กป หก นี่ครับของพี่เบสจะเป็นสไลเดอร์ความชันหกสิบองศาเขาเรียกว่า drop slide ไหวไหมมันไหวมันหวาดเสียวที่สุดเลยนะและอันนี้ครับเป็นสไลเดอร์สี่สิบองศาอ่าใครจะไปก่อนครับพ่อแบงค์จะจับเวลาอ่ะบายบายบายให้บายก่อนแล้วกันนะให้พี่บายก่อนบายบายพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับห้ามวิ่งนะไปเลยไปเลยเอากระดาษนั้นมาไปห้ามวิ่งนะห้ามวิ่งไปแล้วครับไปไปแล้วไปไปแล้วเฮ้ยน้องไบร์ทไปผิดทางเหรอไบร์ทถือกล้องให้ดีไบร์ทถือกล้องให้ดีไปทางไหนไปทางไหนของไบร์ทชื่อว่าสไลเดอร์นะห้ามวิ่งนะไบร์ทของไบร์ทอยู่ตรงไหนนะน้องไบร์ทจะหาเจอหรือเปล่าโอ้น้องไบร์ทมาทางนี้ครับอุ้ยนี่ไงเจอแล้วของน้องไบร์ทเจอแล้วโอ้มีเล่นเป็นเพื่อนพี่ไบร์ทเหรอโอ้โหตอนนี้เด็กๆเล่นเป็นเพื่อนพี่ไบร์ท Roller Slide ครับทุกคนไบร์ทแล้วไบร์ทจะถือกล้องไหวไหมเนี่ยต้องถือให้ไหวนะตอนลงอ่ะเราต้องไปเองไปแล้วครับน้องไบร์ทจะลากไหวไหมครับเนี่ยโอ้ยพี่เบสช่วยเหรอโอ้มีคนมาให้กำลังใจเยอะเลยไปดูกันครับลงมาแล้วครับน้องไบร์ทโอ้โหนี่ไม่ใช่ด่านของตัวเองแต่ว่าเล่นก่อนใครเลยอ่ะโอ้โหมามาออกมาเลยครับออกมาเลยครับมาแล้วน้องบิงมาอีกแล้วน้องบิงสนุกไหมครับบิงนู่นนู่นพี่ไบร์ทจะลงมาแล้วเร็วเร็วเร็วนี่อันนี้คือคนสำคัญของเรามาแล้วถ่ายรูปตัวเองมาด้วยเก่งมากผ่านด่านแล้วครับอุ้ยเราต้องไปจุดนัดพบก่อนนะเร็ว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 รีบไปจุดนัดพบเร็วเร็วจุดนัดพบของตัวเองห้ามวิ่งห้ามวิ่ง ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะเรามาดูเวลากันนะครับ เร็ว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  ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว จุดนัดพบอยู่ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหมไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นยืนข้างล่างพอโอเคตรงนี้ ตรงนี้นะครับคือจุดนัดพบเราจะดูเวลาตรงไหนรู้ไหมเวลาอยู่ตรงนี้นี่ทุกคนเห็นไหม สองจุดสองสอง นาทีน้องไบร์ททำเวลาได้สองนาทียี่สิบสองวินาที ต่อไปตา ตาบิงตาบิงน้องบิงห้ามวิ่งนะ
ต่อไปตา
มาน้องบิงถือกล้องให้ดีให้เห็นหน้าตัวเอง น้องบิงน้องบิงเวลาเดินแล้วนะของน้องบิงจะเป็นภูเขานะเป็นแลนด์มาร์คของฮาร์เบอร์แลนด์นะไปเลยครับ ไปเลยเวลาเดินแล้วครับน้องบิงจะขึ้นได้ไหมครับ น้องบิงไปแล้วน้องบิงไปแล้วโอ้มีคนมาเอาใจช่วยน้องบิงเต็มเลย ไปครับน้องบิงขึ้นแล้ว โอ้น้องบิงหาง่ายมากอ่ะเพราะว่าภูเขาไฟอันเนี้ยมันเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของที่นี่น้องบิงเลยหาไวมากดูสิแล้วตรงนี้จะมีงูครับทุกคนเป็นงูยาวแบบนี้หาง่ายหาง่ายน้องบิงครับเวลาขึ้นไม่ต้องเอากล้องขึ้นก็ได้อ่าไม่เป็นไรครับเราอนุโลมให้น้องบิงนี่เวลาหนูยังดีอยู่นะเวลาหนูยังทันอยู่ไม่เป็นไรครับไม่ต้องรีบอ่ะบิงขึ้นเลยครับขึ้นเลยไหม เอาละครับบิงขึ้นไปรอข้างบนแล้วครับโอ้บิงขึ้นไวมากตอนนี้น้องบิงทำเวลาอยู่ ไปครับบิงขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับอีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียวครับบิง บิงขึ้นไปแล้วโอเคบิงเก่งมากครับบิงเก่งมาก มาเร็วบิงบิงเกาะอกแน่นๆนะ บิงเกาะอกไว้โอเคบิงเอากล้องไปบิงบิงบิงเอากล้องไปเร็วรีบกลับรีบกลับรีบกลับไปจุดนัดพบ ไปทางไหนไปทางไหนห้ามวิ่งห้ามวิ่งค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินห้ามวิ่งห้ามวิ่ง โอ้น้องบิงทำเวลาได้ดีมากๆครับใกล้จะถึงแล้ว นี่จุดนัดพบเราอยู่ตรงวัวกระทิงนี่นี่วัวกระทิงอยู่นี่มามากดสิกด กดสิ หนึ่งนาทีห้าสิบเจ็ด เราสรุปก่อนตอนนี้น้องบิงได้เวลาน้อยมากหนึ่งนาทีห้าสิบเจ็ดน้องบิงตบมือให้ตัวเองหน่อยนี่สนุกไหมต่อไปตาข้าวปั้นมา ข้าวปั้นครับ นี่ของข้าวปั้นนะ Wavy Slide เป็นสไลเดอร์สูงเก้าเมตรนะสู้ไหมถือกล้องไว้ให้ดีห้ามวิ่งนะไปครับ เราไปทำเวลาทำเวลา ข้าวปั้นจะได้กี่นาทีโหไปไวข้าวปั้นแบบเดินไวมากค่ะดูสิทุกคน ข้าวปั้นเดินไวมาก ไปแล้วไปแล้วข้าวปั้นเดินไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหโอ้โหไวมากไวมาก โอ้ข้าวปั้นเดินไวอุ้ยข้าวปั้นผิดทางหรือเปล่าอย่าลืมถือกล้องนะข้าวปั้น ไปแล้วครับข้าวปั้นถือกล้องไปแล้วครับตอนนี้เราขึ้นมาชั้นบนแล้วนะครับนี่เป็นชั้นที่สามแล้วนะครับ แต่ว่ายังต้องขึ้นอีกเหรอข้าวปั้น ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ โอ้ขึ้นมาชั้นที่สี่แล้วครับทุกคน ไปแล้วครับไปแล้วครับ หุยข้าวปั้นลงไปแล้วมั้งเนี่ยหุยข้าวปั้นไปไวมากไม่รอใครเลยอ่ะ พ่อแบงค์ต้องตามข้าวปั้นไป วิ่งวิ่งตามมาเปล่า โอ้ข้าวปั้นไปไวมากข้าวปั้น ข้าวปั้นไม่รอใครแล้ว หูข้าวปั้นไปไวมาก เดี๋ยวเรารอน้องบิ๊กก่อน โอ้โห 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 สนุกไหมครับน้องบิง สนุกไป เรารีบไปดูสิว่าข้าวปั้นได้กี่นาที โอ้ ข้าวปั้นจะไปถึงแล้วนะน่ะข้าวปั้นใกล้จะไปตรงนั้นแล้ว อุ้ยข้าวปั้นไปแล้ว ข้าวปั้นไปแล้ว รอแป๊บนึง รอแป๊บนึง ไหนข้าวปั้นดูหน่อยกี่นาที โอ้โหข้าวปั้นกดไปแล้วเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาย้อนดูว่าข้าวปั้นได้เวลาเท่าไหร่ อุ้ยข้าวปั้นได้หนึ่งนาทีสี่สิบเอ็ด ข้าวปั้นชนะ ข้าวปั้นได้หนึ่งนาทีสี่สิบเอ็ดไวมากเลยครับ นี่ครับ อันนี้คือภารกิจของพี่เบส เพราะว่าต้องลงทั้งหมดสองอันนะครับ เป็นอันที่หวาดเสียวมากๆ เป็น drop slide กับกับแบบนี้นะครับสี่สิบองศา เรามีเวลาที่ดีที่สุดคือหนึ่งนาทีสี่สิบนะ เราต้องทำให้ได้นะ วิ่งได้เลย พร้อมไหม พร้อมไหม กดก่อน กดก่อน กดปุ่ม มองหน้าตัวเองด้วย มองหน้าตัวเองด้วย ไปไปไป ไปแล้วครับ ของพี่เบสวิ่งได้ไบบิงบิงไม่ต้อง บิงรออยู่ข้างล่าง บิงรออยู่ข้างล่าง พี่เบสกับไปไว ใช่ พี่เบสกับไปไว โอเค นี่ครับทุกคน เจอแล้วครับ ที่นี่นะครับ เป็นเครื่องเล่นความชัน หกสิบ องศา Acrobat Drop Slide มาแล้วพี่เบสจะลงแล้ว เอาละครับ มองแทบไม่เห็นเลยอะมันชันมาก จะมาแล้วครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ โห มาถึงโอ้โห สนุกไหม มันแรงมากเลยนะ โอ้โห เอาพี่เบสไปเร็วดิ ไป ไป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  นี่ครับพี่เบสต้องลงอันนี้ ใช่ไหม นี่ไง นี่ไง พี่เบสต้องลงอันนี้ รอก่อน รอก่อน มารอตรงนี้ มารอตรงนี้ มารอข้างหลัง เดี๋ยวพี่เบสจะลงมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว พี่เบสเจออุปสรรคครับ พี่เบสเจออุปสรรค มีเพื่อนๆกำลังรอคิวอยู่ โอ้โห ต้องรอน้องก่อน พี่เบสเจออุปสรรคครับทุกคน เอาแล้วพี่เบสจะไหวไหม มาแล้วพี่เบสแพ้แน่ พี่เบสเจออุปสรรคครับ เพราะว่าพี่เบสต้องรอคิว อุ้ยพี่เบสลงมาแล้ว โอ้ ไปจุดนัดพบครับพี่เบส ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วหนึ่งนาทีสี่สิบนะ ถึงแล้วกดเลยนะ กดเลยนะ กดเลยกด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 
สามสิบสี่
หนึ่งนาทีเท่าไหร่
สามสิบสี่
จริงปะโอ้พี่เบสทำได้หนึ่งนาทีสามสิบสี่ไวมาก แสดงว่างานนี้พี่เบสชนะ โอ้
ชื่อจากไหน
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
โอนินครับ
โอนินมาช่วยเหรอ โอ้ เหนื่อยเลยอ่ะโหดูพี่เบสหมดแรงเลยอ่ะหนึ่งนาทีสามสิบสี่
เมื่อกี้ผมก็ speed มากแล้วผมคือผมวางแผนไปแล้วว่าผมจะไปทางไหน
นี่พี่เบสเจออุปสรรคต้องรอคิวใช่ไหม
ใช่ฮะ
เจอน้องเขาช้านิดนึง โอเคครับทุกคน ตอนนี้พี่เบสสำเร็จภารกิจแล้ว อยากรู้ไหมพี่เบสได้กี่นาที หนึ่งนาทีสามสิบสี่วิ เป็นผู้ชนะ เพราะว่าเขาปั้นได้หนึ่งนาทีสี่สิบ อ้าวพี่เบสไวมากชนะหกวิ โอ้โห
ผมจะช่วยด้วย
ขนาดว่าพี่เบสอะวิ่งแบบวิ่งสองอันเลยนะ
จะมีคนช่วยอีก
อ๋อชื่ออะไรครับมาจากช่องอะไร
โอนินครับโอนินชินทันครับ
โอเคโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Blink Bright ด้วยนะบ๊ายบาย